Are you angry? Us to leave? Ah, you stop answering me.
Hey, tell me.
Why?
เฮ้ยหลัง ท่านผู้นำนำเลยครับผม
แปลกแปลกแปลก
มีถ่ายรูปผีอีกแล้วเหมือนกันเลย
มี <laughs> เออใช่มีถ่ายรูปผีแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวไปเลยไปเลย
โอ้แย่แล้ว
โอ้แย่
ก็ให
ไม่ต้องกลัวไม่กลัวถึงก็เป็น้
อุณหภูมิต่ำกว่า10อยู่แต่ว่าแม่งคือ
ไอ้กางเขน
photo ไอให้ capture photo of the ghost เนี่ยมันก็ไม่ค่อยยากนะก็แค่เรียกให้ไอ้โง่ผีออกมาปุ๊บแล้วมันก็ออกมาแล้วเราก็ถ่ายแค่แต่ว่าไอ้ผีที่มันยากคือ
วิ่งกระดูก มาไอ้ตาย
ไอ้ไม้กางเขนนี่แหละซึ่งมันไม่มีก็ดีแล้ว ครับ
ยาฮู
โอเค
พี่ครับเกมนี้น่ากลัวขึ้นไหม
ผีชื่อไลชาร์ดครับโอเค พูดกับทุกคน
ผีชื่อไอชาติ
เฮ้ยเกมน่ากลัวน่ากลัว
ชาติ
มันชื่อไรชาติพี่
เอาไรชาติไรชาติฮัลโหลไรชาติ
ไม่ได้ไหม
Give me a sign
เฮ้ยนี่แบบใหญ่ๆจังเลยอ่ะ
ใครอยู่ข้างหน้าเนี่ยไอ้ถืออะไรเหลืองๆเนี่ย หลอนจิ๊บ เฮ้ย เมื่อกี้มีใครเป่าหัวแถวนี้วะ เฮ้ยใครเป่าอะไรแถวนี้วะ
คนนี้ไม่มี
เฮ้ยเราด้วยเราด้วย
หรือเปล่า
ฮะ
หรือเปล่า
เราด้วยเราด้วยเหมือนกันนะ
เมื่อกี้มีใครเสียงเป่าฟูฟูเลยข้างหัว
อย่างรวดเร็ว
ตรงไหนที่อุณหภูมิต่ำกว่า12ก็น่าจะตรงนั้นนะครับมันน่าจะอยู่แถวนั้น
อ่ามีคนเข้าไปก่อนหน้าแล้วนะ อยู่ตรงไหนพอบอกได้ปะ
ยังหาไม่เจอเลยไปเลย
เจอคีย์บอร์ด
ประตูบานไหนที่มันเปิดอ้าไว้แล้วยังไม่ได้สำรวจก็น่าจะเป็นห้องนั้นเลย
อุ้ยใจดีหรือเปล่า
อาจจะใช่ก็ได้นะ
ไอ้โคตรหลอน
อยู่ใต้ดินละยุ่งเลยเพราะว่ามันหา ghost orb ยากมาก
ที่ชาร์จเลยนะ ผีชื่ออะไรนะ
ผีชื่ออะไรไลชาร์ดคาครับ
อยู่ใต้ดินอะ
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ชื่อ
เอามันอย่างนั้นแหละ
you Are you here?
<laughs> ตั้งไว้ตรงนั้นเลย
Are you here? เฮ้ย
เจอไหมอ่ะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอเลยเหรอผมว่าน่าจะอยู่ชั้นบนนะตรงซอกนี้พี่หายัง
หาไหนอู้เจอ11 11ห้องครัวห้องครัวชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยจะบอกที่เดียวไม่ใช่เลยเนี่ยใช่ใช่ใช่
ชั้นแรกเลย ตรงไหนอุณหภูมิต่ำกว่า10ป่ะ
ห้องครัวห้องครัว
ห้องครัว ย้ายของมาก่อน
Show yourself. Are you angry? Us to leave?
Ah, stop answering me.
Hey, tell me.
Why?
เฮ้ยลังมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนขอโทษ
เรา
อ๋อนี่คือพี่เจอกระดูกด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ตกใจหมดเลยแม่ง
ตกใจอะไร
สะดุ้ง ข้างหลังกูกันเลยข้างหลัง
ใครเป็นไรวะ
แม่งโคตรหลอน
Fuck you. Peter Kate.
อย่าให้มันทายเรื่องมัน
Come get me. I'm right here in the kitchen.
ก็ว่าอยู่ไฟฉายหายไปไหนตกใจหมดเลย
อะไรอะไร
มันอยู่ห้องนี้จริงเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่ห้องนี้ครับอุณหภูมิมันต่ำกว่า10
ก็คือไอ้
ออกมาสิว่า ออกมาไอ้ผีหน้าโง่
หวังว่ามันจะฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
นั่นน่ะสิบอกว่าเขาภาษาไทยรู้เรื่อง เฮ้ย ไม่มาเสียงเพื่อนไอ้บ้าเอ้ย มาเสียงเพื่อน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เราไปชมคนล่าผี
ไม่ได้ล่าผีอะล่ากันเองกันหลอนชิบหาย
มันชื่ออะไรนะ
ชื่อไล
สวัสดีครับ
ไรชัดใช่ไหม
ไล่ชาร์จ
ไลชา
ผู้ชายกรอกผู้ชายกรอกผู้ชายกรอก
ไล่ชาร์
หลอนเงาเพื่อนวะ ไรชาร์จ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 
ไส้กรอก
ไส้กรอก
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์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 
เบอร์เกอร์ไส้กรอก show yourself
Are you gay?
โอเค Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign.
Are you how tall are you?
ออกมาดีกว่า
How are you?
ข้างในมันลวงไงก็ไม่รู้
แม่งหลอนชิบหาย
แต่ละคนออกมากินยาก่อนเปล่าเพราะว่าค่ามันเริ่มต่ำมากแล้วนะ
พี่เป็นหาทางออกไม่เจอ
พี่กด B เพื่อเป็นการพูดระยะไกลก็ได้ครับพูดกดตัว V จะไม่ค่อยมีใครได้
อ๋อ
Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign.
ไอ
ไม่ออก
เนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
อยู่
ประตูไม่ออกอะ
เฮ้ย
มันล่า
หายเลย
เข้ามาเข้ามา
แล้วเมื่อกี้พี่เห็น ghost orb อะ
มันล่ามันล่ามันล่า
ขอบขอบอะเนี่ยรูป
เอาไว้เอาไว้ ก็ไปอยู่อยากก็ไปอยู่
วางไม้ไม้เขียนไว้ข้างหน้าแหละวางไม้เขียนไว้ข้างหน้าก่อน มันอยู่ห้องพี่มันอยู่ห้องพี่
ไม่กลัว
ออกไม่ได้ด้วยนะ
เนี่ยสี่สตังค์เลยฮะ
ไม่กลัวครับไม่กลัว
เฮ้ยออกไงวะเฮ้ยมันล่ามันล่า
เอาอีกแล้วตาย งานนี้ต้องมีคนแตก
ดูดูดู
เฮ้ยออกไงวะ ออกไงวะเฮ้ยช่วยด้วยแตกไงเนี่ย
น่าจะเละหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีคนตาย
ตายไหม
ตายเหรอ
ตายดิ
ไม่ใช่ผมเลยเป็นคนตายคนนึงมีผมตาย ตอนนี้ตรงห้อง
ประเด็นคือหาทางออกไม่เจอแม่งหลอนชิบหาย
มันทำน้ำสกปรกปะ ใช่มันทำน้ำสกปรกห้องนี้ถ่ายแล้ว
หาอย่างรวดเร็ว Give me a sign.
อยู่อะไรอีกแล้ว
Give this man.
Talk to me.
Give this man right next to me. Richard Clark.
ก็เหมือนมัน
Richard
ตอบปะเหมือนมันตอบเมื่อกี้
รับชมคนผมผี
จำเรากูผี
มันเรียกผียังไงดี
นั่นน่ะสิ
ร้องเพลงไหม
เล่าเลย เอาเลย
เอาเลย
จัดสักหนึ่งบทเพลงให้มันฟัง
Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Mommy shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Mommy shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Let's go hunt.
แล้ว มันแอบตรงนี้ได้ไหมมันแอบตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้ ไม่แนะนำเท่าไหร่มันอยู่ใกล้ห้องผี
Talk to me. Nisha, talk to me. เปิดเพลง ออกให้เร็ว เปิดเพลงให้ผีฟัง
เพลงให้ผีฟัง
ออกมาให้เร็วแล้วแม่งอย่าโดนลิขสิทธิ์
ไม่กดจี้
โอ้ปวดหัว โอ้ย
ได้ไงวะ
เอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลย ออกดีกว่าไปแล้วจ้า โอ้ บ้านผีสิงจริงวะเนี่ย
บ้านผีสิงจริงเลย